สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เป็นไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับนี่เห็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับ รู้เลยนะครับ วันนี้เราได้หน้า diamond มาใหม่นะครับ แต่คันนี้นะครับจะเป็น Hyundai นะครับ Grand Starex ตัว วี พี รุ่นท็อปสุดของเขามาในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นป้ายทะเบียนดำนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยมีราคาสูงถึง สองจุดสี่ ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้ราคาหายไปแล้วนะครับ เกินครึ่งนั่นเองนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ พรีวิวรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai Grand Starex นะครับ สองจุดห้า วี พี นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นโฉม Minor Change หน้า diamond แบบนี้เลยนะครับ จะได้ในส่วนของกระจังหน้าใหม่นะครับ ล้อแม็กลายใหม่นะครับ ภายในมี wireless charge มาให้นะครับ และราคาออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ตัว Grand Starex ตัว วี พี เนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า สองจุดสี่ ล้านนั่นเองนะครับ แต่ราคาวันนี้นะครับหายไปแล้วนะครับ เกินครึ่งนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หายไปแล้วกว่าล้านสองนั่นเองนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่อยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยถูกมากนะครับ และวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมออปชั่นคันนี้กันนะครับ ว่าโฉม Minor Change หน้า diamond เนี่ยมีออปชั่นฟังก์ชันอะไรนะครับ ที่น่าใช้งานมากนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยนะครับ ในส่วนของอ่าด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่เอกลักษณ์ของคันนี้คือกระจังหน้านั่นเองนะครับ เขาจะได้เป็นกระจังหน้าปะปะขีดๆแบบนี้นะครับอ่าเราจะเรียกว่าหน้า diamond นะครับ หรือหน้าปะหน้าเพชรก็ได้นะครับ แบบที่เราเรียกกันมีกล้องรอบคันนะครับ และยังมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้นะครับ เปิดปิดออโต้นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ daytime running light มีให้ครบ และตัวรถคันนี้นะครับ เขาจะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับ สีดำรถตู้สีดำต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายดีนะครับ เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เขาจะเสริมอำนาจบารมีนะครับกับเรานั่นเองนะครับสำหรับรถตู้สีดำนะครับ ดูพรีเมียมดูหรูหราจริงๆนะครับ นี่และล้อแม็กนะครับลายใหม่นะครับสำหรับรุ่น Grand Starex เนี่ยเขาจะให้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับอ่าโฉม Minor Change เนี่ยเขาจะดีไซน์นะครับล้อแม็กลายใหม่นั่นเองนะครับคันนี้ได้ยางมิชลีนนะครับ สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับเป็นยางนะครับอ่ามิชลีนด้วยนะครับตุ่มยางดอกยางหน้ายางเนี่ยยางลึกๆนะครับก็สามารถใช้ต่อได้นะครับ หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายๆเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะครับและยังมีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้นั่นเองนะครับและสำหรับโฉม Minor Change เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของกาบข้างนะครับอาจจะมีคิ้วโครเมียมมาให้เรียบร้อย และคันนี้ที่พิเศษนะครับมีของแถมอะไรบ้างนี่ได้ในส่วนของบันไดไฟฟ้ามาทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะครับนี่เป็นแบบตัวสั้นนั่นเองนะครับจะมีความแข็งแรงมากเลยนะครับนี่และภายในนะครับจะเป็นเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าหัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบที่เราเรียกกัน และรุ่น วี พี เนี่ยเขาจะมีเคาน์เตอร์ และยังมีในส่วนของทีวีเพดานนะครับอ่าขึ้นมานั่นเองนะครับขนาดประมาณน่าจะอ่ายี่สิบ นิ้วได้มั้งครับอ่าแต่และได้ประตูนะครับไฟฟ้ามานะครับสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับระบบห้ามเบรกนะครับได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับโฉมสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังสปอยเลอร์หน้าหลังก็คือจะเป็นโฉม Minor Change เนี่ยเขาจะมีคิ้วโครเมียมมาให้นะครับอ่าเป็นรุ่นนะครับ Grand Starex ตัว วี พี นั่นเองนะครับเขาจะมี สอง รุ่นย่อยนะครับตัวนะครับพรีเมียมก็คือจะไม่มีเคาน์เตอร์และ วี พี ก็คือจะมีเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับนี่ราคาห่างกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับนี่และในส่วนของร่องน้ำเนี่ยให้ดูเลยนะครับนี่ไม่มีขันนะครับไม่มีถอดนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนนะพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและรถของที่ร้านเรานะครับได้นะครับการันตีรถสวยนะครับตัวสภาพรถนะครับคุณภาพรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ได้รถสวยนะครับห้าดาวเกรด A เลยนะครับเบาะแถวด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นนะครับ Hyundai Grand Starex เนี่ยเขาสามารถปรับนะครับเอนดอนได้นั่นเองนะครับอ่าแต่สำหรับ Hyundai นะครับต้องบอกว่าเบาะแถวสุดท้ายไม่สามารถปรับเอนได้นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับรอบๆคันนะครับกันอย่างละเอียดเลยนะครับนี่อีกข้างหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับสีงามนะครับสีสวยมากนะครับอ่าไม่มีริ้วรอยนะครับและนี่เขายังได้ในส่วนของประตูนะครับสไลด์ไฟฟ้ามานะครับสองข้างและได้บันไดไฟฟ้านะครับสองข้างเช่นเดียวกันนะครับนี่และนะครับเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับได้กุญแจนะครับครบสองชุดแบบนี้เลยนะครับเราสามารถเสียบนะครับบิดสตาร์ทแบบนี้เลย นี่ให้ดูเลยนะครับฟังก์ชันนะครับออปชันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะนะครับไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานตรงรุ่นนะครับนี่ made in เกาหลีแบบนี้เลยนะครับได้นะครับคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยช่องแอร์ดีไซน์เป็นอ่าตกแต่งด้วยลายไม้เสมือนจริงแบบนี้นะครับหน้าจอกลางนะครับ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วสำหรับโฉม Minor Change และยังมีในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแบบนี้นะครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์กะระยะถอยมีมาให้นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์อนาล็อกโชว์ตัวเลขดิจิตอลแบบนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ และเลขไมล์คันนี้นะครับ ให้ดูกันนะครับ ชัดๆเลยนะครับ อ่า เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction มีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แผงประตูด้านคนขับนะครับ ก็จะมีปุ่มสั่งการนะครับ เปิดปิดประตูไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ สามารถ control จากตรงนี้ได้หนึ่งจุดนะครับ และคู่มือการใช้งาน book service ต่างๆ มีให้ครบแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือสมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ มีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมนะครับ ออกรถมาก็คือเดือน หก ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ และตัวรถนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ นี่ก็ก็จะครบ warranty อ่าปีนี้พอดีนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ นี่และให้ดูนะครับ book service นี่ ลูกค้านะครับดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และล่าสุดนะครับก็เข้ามานะครับ ตอนปลายปีนี้เองนะครับ เดือนธันวาปี หกเจ็ด นะครับนี่ประมาณ หก เดือนที่แล้วนะครับ อยู่ที่อ่าเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนนะครับ สามพัน โลนะครับนี่โหดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับรถบ้านนะครับ ประวัติชัดเจนคู่มือ book service ครบๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับนี่และให้ดูนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับ แถวด้านหลังนะครับ แถวที่สองนะครับ มีนะครับประตูไฟฟ้าสองข้างนะครับหาบันไดไฟฟ้าติดตั้งเพิ่มสองข้างนะครับ เบาะนะครับ ใหม่ทุกตัวเลยนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาด อันนี้เป็นเบาะเดิมของเขาเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ดัดแปลงแก้ไขแต่อย่างใดเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ชมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ประตูนะครับ เป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เบาะนะครับเขาจะเป็นเบาะ วี ไอ พี นั่นเองนะครับ ปรับได้นี่เอนนอนได้นะครับ อ่าลองน่องตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวปรับขึ้น นี่โหค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เขาต้องเขาเป็นรุ่น Grand Starex ก็คือเป็น วี พี แท้ๆนะครับ ป้ายดำจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ใช่รุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ต้องย้ำก่อนว่าคันนี้เป็น วี พี นะครับ ป้ายดำจากโรงงานเลยนะครับ อ่า รุ่น วี พี เนี่ยเขาจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า Grand Starex เนี่ยเขาจะมีในส่วนของอ่าหน้าจอทีวีนะครับ นี่ที่สไลด์ขึ้นมานะครับ อันนี้น่าจะมา ยี่สิบ นิ้วนะครับ อ่า และฟังก์ชันตรงนี้โฉม Minor Change เนี่ยเขาจะสามารถสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ มือถือนะครับขึ้นที่เครื่องเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือสามารถเลือกดูฟังก์ชันนะครับต่างๆนะครับนี่อ่าอันนี้เป็นเมนูนะครับรีโมทต่างๆเนี่ยเลือกฟังก์ชันนะครับได้หมดเลยนะครับ Mirror Link คือโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือจะใส่แผ่น ซี วี ดี อ่า ซี ดี ดี วี ดี นะครับ เครื่องเล่นนะครับอ่าสะท้อนภาพหน้าจอนะครับขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะเลือกนะครับเป็นโหมดนะครับ เอ วี นะครับนี่ ก็จะเป็นอ่าเครื่องเล่นนะครับอ่า ซี ดี นะครับนี่ที่เราใส่แผ่นจากด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นของ Pioneer ตรงนี้นะครับนี่ภาพก็ขึ้นตรงนี้เลยนะครับนี่โหออปชั่นต้องบอกว่าหรูหรามากจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้นะครับ เราก็อ่าปิดลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับโหหรูหรามากระบบแอร์นะครับแอร์เย็นมากนะครับฝ้าเพดานนี่คือใหม่มากจริงๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยเปื้อนรอยดำรอยอักขระเลขยันต์แต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากๆนะครับอ่าและเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมนะครับออปชันนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์นะครับโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับด้านหน้าตัวรถสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับของตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับให้ดู body กันก่อนเลยนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับเม็ดสปอตรูกลมๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับ ซอกในนะครับนี่ต้องเดิมทุกจุดแบบนี้นะครับแก้มนะครับด้านหน้านะครับ ต้องเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ marking แต้มสีนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เดิมๆนะครับ เครื่องนะครับไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ฝาเครื่องนะครับนี่ซีลเครื่องนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ เอ สอง นะครับเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกทนมากๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากนะครับ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ให้อัตราการกินนะครับ สิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และนะครับสำหรับคันนี้ก็คือ Hyundai นะครับ Grand Starex นะครับ สองจุดห้า วี พี ปี สองพันยี่สิบ เป็นโฉม Minor Change หน้า Diamond แบบนี้ อันนี้คือเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ท้ายสุดเลยครับ ต่อจากรุ่นนี้ก็คือจะเป็น Hyundai Staria นั่นเองนะครับ โฉมนี้นะครับไม่มีผลิตและวางจำหน่ายนะครับ ในโชว์รูมป้ายแดงแล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย และเป็นโฉมที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆนะครับ และที่ร้านเรา Hyundai ตอนนี้ก็มีให้เลือกนะครับโหหลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายราคานะครับ มีทั้ง เจ็ด ที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ มีให้เลือกครบนะครับทุก segment ทุกราคาเลยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามานะครับ เลือกชมที่ร้านได้นะครับ และคันนี้นะครับก็คือนะครับ Hyundai Grand Starex ตัว วี พี นั่นเองนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น จากราคาป้ายแดง สองจุดสี่ ล้าน หายไปแล้วล้านสองวันนี้เหลือแค่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับ ซื้อสดก็ไม่มีบวกแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้สบายเลยนะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ และนะครับซื้อรถก่อนที่ร้านเรานะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าร้านเรานะครับคัดรถสวยนะครับเกรด A นะครับ เรามีใบตรวจนะครับ รับประกันโครงสร้างตัวรถให้ทุกคันนะครับ ว่าได้รถสวยนะครับ ห้า ดาวเกรด A นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอนนะครับ มั่นใจสบายใจได้นะครับ ซื้อรถไม่เป็นนะครับ ก็สามารถซื้อกับรถกับทางร้านเราได้นั่นเองนะครับ และนะครับเรายังมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร มาพร้อมด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศแถมฟรีให้ หนึ่ง ปีเต็มนั่นเองนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกมานะครับ ไม่ต้องวนนะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับบริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับซื้อซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ พอผลไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้วนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการนะครับ จัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนั่นเองนะครับ หรือซื้อรถง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับ หรือท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เรามีทีมงานมีแอดมินคอยดูแล ให้คำปรึกษาลูกค้านะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ หรืออยากจะเปิดกล้องนะครับวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจจองก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ พอรถของที่ร้านเราเนี่ยจอดอยู่ที่ร้านทุกคันนะครับ ไม่ได้มีไปจอดนะครับที่อื่นอย่างแน่นอนนะครับอ่าของเรานะครับคือจะมีนะครับในส่วนของนายหน้าฟรีแลนซ์นะครับ ที่จะเอารถเราไปโพสต์นะครับอ่าทั่วนะครับทุกแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ แต่รถของเรานะครับก็จะจอดอยู่ที่ร้านตรงนี้นะครับ สามารถนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถเนี่ยเราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะครับ ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าก็จะได้รถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ การติดตามนะครับรถเข้าใหม่ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ